ถามคุณผู้ชมคนไหนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ามีการถือเคล็ดไหมเวลาค้าขาย
อืม
บางคนเปิดร้านปุ๊บบิลแรกจะเอาเงินมาตบตบ
ใช่
หมานหมาน
ตบใช่ไหม
ใช่
เด้อหมาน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 
ห มานขายดีๆขายดีๆหรือบางคนอาจจะมีแมวกวัก
อ่า
มีแมวกวัก
มีไซ ดักเงินดักทอง
อ๋อ แต่ธุรกิจนี้สิคุณผู้ชมฮะเมื่อมีเสียงลั่นป๊อก ป๊อก เฮ้ย ต้องมีลูกค้าแน่เลย
เฮ้ย
ธุรกิจที่ว่าคือระหว่างพี่เบิร์ดกับพี่น้ำแข็งเห็นไหม โลงศพฮะ
โอ้
เออ
ถ้าโลงศพลั่นเมื่อไหร่
เหรอ
เฮ้ย
เจ้าของเขาเชื่อว่า
เหรอขายได้ขายออก
วิญญาณมาจอง
โอ้ยเหรอ
อ๋อมาจองไว้ก่อนเงี้ยเหรอโอ้โฮ
ใช่ วิญญาณมาเคาะโลงบอกว่าฉันจะเอาโลงนี้
อืม
นักข่าวเลยไปที่ร้านแห่งนี้ครับ ชื่อร้านดอกไม้สดหีบศพบ้านเพชรครับเลขที่173หมู่7อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองได้เจอกับเจ้าของร้านชื่อ พี่จันแรมพี่จันแรมอายุ38ปีเป็นอดีตช่างตัดผมนะหันมาโอ้โหพี่ปรับเปลี่ยนธุรกิจได้คนละแนวเลยนะ
อ่า
จากช่างตัดผมก็มาขายโลงศพแทนซะอย่างนั้น
เออ
ครับ
แต่มาทำได้8ปีแล้วเธอเล่าให้ฟังว่าเริ่มต้นทำธุรกิจนี้ตั้งแต่ทำโลงเองกับมือเลยประดับตกแต่งโลงอย่างสวยงามแล้วก็ รับจัดดอกไม้จัดพวงหรีดดอกไม้จันทร์แล้วก็จัดดอกไม้ประดับตกแต่งในงานขาวดำ
ทำดอกไม้ด้วย
เรียกว่าถ้ามี
แล้วก็จัดเอง
งานที่เกี่ยวกับงานศพเนี่ยนะ One Stop Service มาได้ที่ร้านแห่งนี้ครับคุณจันแรมบอกว่าตอนเริ่มทำร้านโลงศพใหม่ๆเนี่ยแกก็กลัวเหมือนกันนะ แม่ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับผู้ล่วงลับอ่ะพอทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มชินจนกระทั่งมาสังเกตว่าหากกำลังทำโลงศพอยู่แล้วมีเสียงลั่น โป๊ะขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย
อือหือ
วันต่อมาลูกค้ามาเลยลูกค้าจะเข้ามาซื้อโลงศพแล้วไม่ได้ซื้อโลงไหนก็ได้นะแต่จะซื้อโลงที่มีเสียงลั่นนั่นแหละ
งานที่เราได้
พอพบเหตุการณ์แบบนี้เป็นประจำเป็นประจำเข้า ทำให้พี่จันแรมแกนึกขึ้นได้ว่า ลูกหีบหรือว่าโลงศพแต่ละใบเนี่ยมันจะมีเจ้าของของมันหรือบางครั้งที่กำลังทำโลงศพอยู่ในใจก็จะแวบเข้ามาเหมือนเป็นลางสังหรณ์ว่าเดี๋ยวจะมีคนมาซื้อโลงนี้แน่ๆ
อืม
แล้วก็มีคนซื้อจริงๆครับ บางครั้งพี่จันแรมเธอออกไปทำธุระนอกบ้านมีแม่เฝ้าร้านอยู่ก็ได้ยินเสียงโลงศพลั่นขึ้นมาแม่โทรตามจันแรม จันแรมกลับร้านโดยด่วนเลยเพราะอะไรอ่ะเชื่อว่าเดี๋ยวมีลูกค้าเข้า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวจะมีคนมาซื้อโลงแน่ๆ
เหรอ
แล้วก็เป็นดังนั้นจริงๆทุกครั้งไปครับ
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็น คนทำดอกไม้ด้วยนะ ตอนแรกกลัวว่า ทำไปทำไปแล้วเดี๋ยวโลงจะลั่นแล้วเราจะกลัวอะไรประมาณเนี้ยแต่เมื่อก่อนทำอยู่เนี่ยค่ะข้างในเนี้ยลั่น กลัว แต่พอรุ่งขึ้น มีงานเข้ามา หรือเราก็เลยนึกว่า ไอ้ตัวนี้หรือเปล่าที่เขาพูดว่า ลูกหีบแต่ละใบเขาจะมีเจ้าของของเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณว่าพอ เราทำไปมันก็จะลั่นเหมือนหลังคาลั่นนะคะ เหมือนหลังคาลั่นแบบเสียงเหมือนแบบโป๊ะเหมือนแบบลั่นขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ไม้ลั่นเป็นเสียงไงเหมือนเวลาอุณหภูมิเปลี่ยนน่ะ
ครับ เออ
อ๋อ
ไม้มันขยายไม้มันหดอะไรแบบนี้แต่ฝั่งคุณจันแรมกับครอบครัวเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นวิญญาณคนตายหรือเปล่าที่มาเคาะโลงแบบนี้
อืม
คุณจันแรมยังบอกอีกว่าบ้านเลขที่ของเธอก็คือ173เนี่ยเป็นตัวเลขตามความเชื่อว่าเหมาะกับการทำงานขาวดำแบบนี้นะ
อ๋อ
อืม
เหมาะอ้าวอย่างนี้ถ้า ไปรับจ้างทำทางม้าลายอย่างนี้ก็ถือว่าทำงานขาวดำหรือเปล่า
คนละแบบดอมคนละแบบเออ
ออกคนละแบบนะ คุณจันแรมบอกใครยังไม่มีตัวเลขในใจลองเอาไปเสี่ยงดวงกันได้นะครับ173ฮะ